เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูนี่
พี่โอสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เหมือนยิ้ม กินกระเทียม กินเผ็ดๆอยากกินเผ็ดๆพี่ฝนสวัสด
เดี๋ยวค่อยสั่งอีกก็ได้เหรอเดี๋ยวค่อยสั่งีอีกเหรอ เดี๋ยวค่อยคุยโอ้โหกินเผ็ดเลย
อุ๊ย เคยแกะตะเกียบแล้วแบบว่าเสี้ยนตำมือ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่แดงสวัสดี เอาไฟลงตรงไหนเนี่ย ภาษาจีนอ่ะอ่าน อ๋อนี่ไงไฟลง เอ้าไม่เห็นลงเลย น้ำจะเดือดอยู่แล้ว น้องจู เอาไฟลงตรงไหน แท็บ เอ้าอะไรนี่ มันเป็นภาษาจีนอ่ะ เอาไปที่ลิฟต์เอาไปที่ลิฟต์ค่ะลงเลยที่ลิฟต์คืออะไรอ่ะ อันนี้เล่นมุกหรือว่าจริงนี้เดี๋ยวพี่กดจริงนะมันเหมือนมีรูปลิฟต์อยู่นะ เดี๋ยวกดจริง หิวมากเลย มาทันแล้ว มาทันด้วย สตาร์ มาแล้ว